สวัสดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้เสียยงนะครับเด้อเอาสวัสดีพี่น้องกันนะ
สวัสดีครับ
เสียยงไปจังไดมื้อนี้
ไปเอาถ้วยมาทับให้เพิ่นครับ
พาเจ้าเพชรพันล้านมา
เพชรพันล้านมา
บริการพี่น้อง
บ้าน น้องสาดไส้ท่องสว่างครับ
จัดระบบมื้อนี้
จัดไปแล้วครับ2 ดอกแล้ว
โอ้เน้นๆเลย
เน้นๆเลย
สาวงาม
สาวงาม
ของเสียพัดบ่
เสียพัดเสียพัด
โอ
บ้าน้ไส้ท่องครับ
เบิ่งเอาพี่น้อง เอาผู้ใดอยากผสม เบอร์โทร
088
088
4473644ครับ
เอาตามเบอร์นั่นนะครับ
บริการรับส่งถึงที่
เมียน เดี๋ยวแต่นะครับผู้ใดอยากผสมหรือว่าอยากเบิ่งตัวจริงกะมาหาเสียยงก็ได้นะครับเนาะ หรือว่าอยากผสมนอกพื้นที่เสียยงบริการ
เต็มที่
หรือว่าสิเอาไป ในพื้นที่กะคือเก่า
คือเก่า
คือเก่า <laughs> เอา คุยกันคุยกันพี่น้อง นะครับ วันนี้ พาเจ้าเพชรพันล้านออกมา บริการพี่น้องนะครับอยู่บ้านหนองสาดเนาะ อำเภอสว่างแดนดินนะครับสำหรับเบอร์โทรผมกะ 0822603253 นะครับ บริการพี่น้องถึงใจนะครับ บ่ว่าสิเป็นในพื้นที่หรือนอกพื้นที่กับบริการให้พี่น้องนะครับมีพ่อพันธุ์2ตัวครับบ่ว่าสิเป็นเจ้าเพชรพันล้านก็ดีเจ้าผู้ดิษก็ดีนะครับ
มันมาไหนก่อน
เอา สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เอาใจก็ได้ตัว